Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพฤษภในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 กรกฎาคม 2517 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ และนี่ก็คือ Energy ของชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้นะคะ Page of Swords อยากที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างเลยนะคะ Four of Swords การ เยียวยาตัวเอง Two of Swords การเลือกการอยากที่จะตัดสินใจเนาะ The Magician และ Page of Pentacles เอาละ ช่วงนี้นะคะ ชาวพฤษภอาจจะอยู่ในช่วงของใช่แล้วแหละคุณ คือเหมือนกับเรื่องราวของความรักเนี่ย <coughs> คุณมีในเรื่องของการ พูดคุยที่น้อยลงนะแต่ว่าเป็นใช้การสังเกตการมากกว่านะคะ สังเกตรอดูสถานการณ์ หรือว่าแม้แต่การสืบส่องดูนะคะ ในเรื่องราวของเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยเหมือนกับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็อยู่ในช่วงของการดูแลตัวเองฮิลตัวเองนะคะ ต่างคนต่างอยู่ เราต้องมารักษาบาดแผลหัวใจของตัวเองมาสักพักหนึ่ง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะต้องตัดสินใจในการที่จะเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อชีวิตของตัวเองนะคะ นั่นก็คือ สิ่งที่คุณอยากที่จะตัดสินใจมากๆเลยก็คือการเริ่มต้น ชีวิตใหม่ของตัวเองนะคะ การที่จะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ การที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ มากกว่านะ หรือแม้แต่การมีคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ จริงๆแล้วคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ กับคนใหม่ๆ มากๆเลย คือถ้าเกิดมีคนดีๆ แบบ เป็นคนที่ใช่ถูกอกถูกใจเข้ามาเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะ นอกจากว่ามันก็อาจจะยังไม่ใช่หรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะโอเค ก็ไปเริ่มต้นในเรื่องของ การทำอย่างอื่นไปนะคะ เริ่มต้นการงานหรือว่าการเรียนอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นนะ คุณเป็นช่วงของการที่มีเสน่ห์นะคะในช่วงนี้ เพราะว่าคุณ เหมือนกับว่าจะมีคนเก่าๆใหม่ๆ เข้ามาในวนเวียนในชีวิตคุณด้วยนะคะ ชาวพฤษภแล้วคุณก็เหมือนกับว่า บางครั้งเราก็ ไม่ได้อยากจะสนใจมากนะคะ กับความรักที่ไม่ใช่อะไรแบบนี้ นี่ก็คือนะคะใน energy ของ ชาวพฤษภเอง ต่อไปเราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่ง เขาเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ The Star มีความเป็นลัคนาราศีกุมนะคะ The Lover มิถุน Page of Swords มิถุนตุลกุม Temperance ธนู ค่ะ แล้วก็ The Wheel เป็นไพ่ เป็นไพ่ใหญ่ๆแทบทั้งนั้นเลยนะในเรื่องราวของเขานะก็เป็นช่วงของการดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะเป็นช่วงของการที่เขาได้ รักษาตัวเองนะคะการฮีลตัวเองซึ่งเขาเนี่ย ทำได้สำเร็จนะคะเหมือนกับว่าตอนนี้เขาจะอาจจะโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จความมีชื่อเสียงนะคะการงานอะไรก็แล้วแต่เขาเหมือนช่วงนี้ก็ อาจจะ อยู่คนเดียวซะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ อาจจะสารวนอยู่กับเรื่องราวของตัวเองการพัฒนาตัวเองการปรับปรุงตัวเองนะคะการที่จะทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองเนี่ย มีในเรื่องของ ความโดดเด่นนะคะบางทีเขาอาจจะไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะเป็นช่วงเรื่องของไพ่ที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเขานะในช่วงนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทีนี้เนี่ยตั้งแต่ในอดีตมาเนี่ยนะคะ จากไพ่ The Lover เนี่ยก็จะบอกว่าเขาก็มีหัวใจให้กับคุณแหละคุณมีหัวใจให้กับเขาต่างคนต่างรักกันเป็นเหมือนพรหมลิขิตให้มาเจอกันก็จริงนะคะแต่มันก็มีอะไรที่เป็น อุปสรรคอยู่เบื้องหลังเหมือนกันเป็นในเรื่องของอะไรที่จะต้อง มีการตัดสินใจการเลือกนะคะตัดสินใจที่จะ จัดการเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะบางทีก็เลยเป็นเหมือนกับเขาค่อนข้างมีอีโก้ด้วยนะคะ มีอีโก้หรือมีความดื้อรั้นบางส่วนบางทีเขาก็ไม่แสดงออกมาเหมือนค่อนข้างดื้ออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ ถึงเขาจะสนใจคุณแต่เขาก็อาจทำเป็นไม่เหมือนไม่สนใจคุณแล้วก็ มี energy ของการสืบส่องอยู่เพราะฉะนั้นคุณกับเขาอาจจะแบบเหมือนสืบส่องกันไปมาก็ได้นะหรือว่าโดนเป็นการโดนส่องอะไรแบบนั้นนะคะ ช่วงนี้เขาก็เยียวยาตัวเองหนักมากเหมือนกันพยายามที่จะทำตัวเองชีวิตตัวเองให้ balance แล้วก็เหมือนกับแบบก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ ในเรื่องของการที่อยากจะปรับ ความเข้าใจ การเจรจาเนี่ยมันก็อยู่ในความคิดของเขาเหมือนกันนะคะสำหรับตอนนี้เอาล่ะนี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้นต่อไป เราจะไปดูนะคะสถานการณ์และแนวโน้มจะเป็นอย่างไรสำหรับพฤษภ King of Swords การที่ energy ของคนที่ เฉยชา นะคะเฉยชาบึ้งตึงการใช้คำพูดที่ไม่ดีความมีอีโก้สูง Four of Pentacles บางทีก็เป็นเรื่องของ ความเห็นแก่ตัวบางอย่างนะคะการเก็บกักความสัมพันธ์การ มีช้อยมีตัวเลือก The Emperor ราศีเมษเข้ามานะคะความมีอีโก้ ความรักแต่ไม่ค่อยแสดงออกให้รู้ Strength ราศีสิงห์นะคะความแตกต่าง Five of Wands ความขัดแย้ง Knight of Wands ความโกรธ ความทั้งรักทั้งโกรธนะคะ Four of Cups ความเบื่อหน่าย ความเซ็ง Justice ราศีตุล บอกถึงการที่จะต้องตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดลงไปนะ The World การที่จะต้องอาจจะเลือกจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ปิดท้ายด้วย The Empress นะคะ ไพ่ของราศีพฤษภการที่จะ กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ความมีเสน่ห์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับพฤษภในช่วงนี้ ที่ผ่านมาก็อาจจะเป็น ต่างคนต่างมีอีโก้นะ เท่าที่มองแล้วนะคะ แล้วปัญหาก็เกิดจากต่างคนต่างก็ มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะอาจจะแบบ เธอบึ้งตึงมา เธอเฉยชามา เธอไม่พูด เธอไม่คุย เธอไม่ตอบนะคะเราก็จะทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน แล้วก็อาจจะมีคำพูด บางอย่างที่ ทำร้ายจิตใจกันด้วยนะคะ มันมีเรื่องราวของความโกรธเข้ามา มีคนทำให้โกรธแล้วก็ แต่ในความโกรธเนี้ยมันก็เหมือนกับโอเค มันก็ยังไม่ได้ตัดเยื่อตัดใย เพราะว่า ถึงจะมีความโกรธแต่มันก็ยังมีความรักอยู่ในนั้นนะคะ แล้วมันก็ทำให้รู้สึกถึงความ เบื่อหน่ายเซ็งนะคะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การง้องอน มันดูเหมือน ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คนหนึ่งง้ออีกคนหนึ่งก็ไม่ยอมรับอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยความขัดแย้งมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ มันเพิ่มความขัดแย้ง สะสมสะสม จนนานวันมันก็จะระเบิดไป แล้วก็มี คนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายด้วยนะคะ หรือดึงประเด็นคนอื่น หรือมีความหึงหวงหรืออะไรแบบนี้นะ ที่จะกล่าวถึงคนอื่นอะไรแบบนั้นนะคะ The Strength บอกถึงว่าฉันก็มีดี เธอก็มีดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีความแตกต่างกันเยอะมาก ฉันพยายามที่จะ control เธอ อาจจะไม่รู้ตัวนะคะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า เฮ้ย เธอชักจะ ปีนเกลียวแล้วนะ เธอมาควบคุมฉันมากเกินไปนะคะ แต่ในขณะที่อีกคนก็บอกว่า เฮ้ย ฉันหวังดีกับเธอ ฉันเป็นห่วงเธอไง อะไรแบบนี้นะคะ ความหึงหวง ความเห็นแก่ตัว การ มีปัญหากันนะคะ ในเรื่องของการเงินต่างๆ เข้ามาตรงนี้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้ว อยากที่จะคืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเลือกตัดสินใจตอนนี้อาจจะในอนาคตอันใกล้นะคะ อาจจะเลือกตัดสินใจว่า จบไปก่อนดีไหมนะคะ เพราะว่าในการจบอะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น หรือ ทำให้ความสัมพันธ์เรา มันไม่แย่ลงกว่านี้นะคะ จึงอาจจะเลือกที่จะพักเบรก นะคะ หรือบางคนก็เลือกที่จะโอเค จบแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เพราะตอนนี้เนี่ยพฤษภก็คือเข้ามาสู่ energy ของตัวเอง อย่างเต็มที่นะคะ ด้วยความเป็น The Empress นะ คนที่แบบ ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง ฉันแสวงหาความสุขความสำเร็จ นะคะ การงานการเงิน แล้วพฤษภก็ทำได้ดีด้วยนะคะ เพราะสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้ดีจริงๆ บางทีก็ได้เข้าไปอยู่ในสังคม ใหม่ๆที่ดีขึ้นด้วยนะคะการไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นหรืออะไรแบบนั้น นะ โดยที่ แคร์กับอะไรต่างๆน้อยลงละ เพราะตอนนี้เป็นแบบ เราได้ขึ้นมาอยู่จุดที่ดูแลตัวเองได้ละ สูงสุดอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นที่ เสน่หาเป็นที่โปรดปรานมีแต่คนอยากที่จะเอื้อมมือมานะคะ เข้าถึงกับพฤษภให้ได้นั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะในสถานการณ์และแนวโน้มเดี๋ยวเราจะไปดู ข้อความในใจจากใครคนหนึ่งที่ เขาอยากจะบอกนะคะ บอกว่า I secretly admire you ฉันก็ยังแอบชื่นชมเธออยู่เสมอนะ Hold me tight, don't ever let me go. ได้โปรด กอดฉันไว้ให้แน่น อย่าเพิ่งปล่อยฉันไป My own expectations hurt me so bad. ฉันเป็นคนที่อาจจะคาดหวังสูง พอไม่ได้ดังหวัง ฉันก็รู้สึก แย่มากๆเลย I'm gonna reach out to you soon. Please be patient. ฉันจะติดต่อหาเธอในเร็วๆนี้ อดทนหน่อยนะ I'm too weak to fight. แต่ฉันก็เหนื่อยเกินไปกับเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้ง หรือการต่อสู้กับอุปสรรค ฉันเหนื่อยมากๆเลย ต่อไปนะคะ เราไปดู ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาคนนั้น ว่าเขาซ่อนความรู้สึกอะไรไว้นะคะ You don't know how hard it was to let you go. เธอไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยเธอไป I love you unconditionally. ฉันรักเธอแบบไม่มีเงื่อนไขนะ เธอรู้ไหม I hope that you can forgive me one day. แล้วฉันก็หวังว่าเธอ จะให้อภัยฉันได้ในวันหนึ่ง I look for you everywhere. แล้วฉันก็ยังตามสืบส่องเธออยู่ I wish I could take back my words. ฉันอาจจะเคยพูดไม่ดีกับเธอ ฉันอยากจะถอนคำพูดนั้นจังเลย ต่อไปนะคะ เราไปดู เส้นทางแห่งความรัก ของพฤษภ เป็นอย่างไร Money Matter ในช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงของการเคลียร์ปัญหานะคะในเรื่องของ การเงิน นะคะอาจจะมีใครมีปัญหาเรื่องการเงินหรือต้องสะสางกัน ในเรื่องของการเงินให้ลงตัวก่อนนะ almost killed by guilty มีคนสำนึกผิดนะคะรู้สึกผิดมากๆเลยกับสิ่งที่ได้ทำลงไป Mirror of me สองคนนี้เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนซึ่งกันและกันนะเหมือนกับแบบเรารู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกอย่างนั้นแล้วก็แบบบางทีพฤติกรรมบางอย่างที่เราแสดงออกไปมันก็เป็นผลสะท้อนกลับมาเลยเช่นความมีอีโก้เงี้ยนะคะฉันแรงมาเธอแรงไปอะไรแบบนั้นได้เลยนะ Rewrite the story จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนจะมีการที่จะได้ กลับมาแบบพยายามรื้อฟื้นนะคะโดยการเริ่มจากการส่งข้อความหาการเริ่มพูดคุยการทักทายแบบนี้นะคะในเส้นทางตอนนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปนะคะไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรในช่วงนี้ Goddess of Water มีธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะ บางทีมันก็ปล่อยไหลไปตามสถานการณ์นะ Goodbye แน่นอนว่าอาจจะต้องมีการ ลาจาก ห่างหายเลิกลา say goodbye ลาก่อนอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่จะมีการกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะจะมีการได้พบเจอกันอีกครั้งกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งที่ความสัมพันธ์เต็มไปด้วยความรู้สึกสับสนวุ่นวายใจอย่างเช่นโอเค เลิกลาและเริ่มต้นใหม่ฉันสบายดีแล้วแล้วก็กลับมาเจอกันซะอีกทำให้รู้สึกถึงความสับสนวุ่นวายใจอีกครั้งหนึ่งซะงั้นนั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะไปดู คำแนะนำจาก Angel ที่จะให้กับพฤษภ Deception มันเหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยบางทีก็มีเรื่องราวการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างนะคะหรือมีอะไรที่แบบไม่ได้บอกให้ชัดเจนนะหรือเป็นความลับอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะขาดซึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจด้วยนะคะความ trust อะไรเงี้ย past life relationship นะแต่ว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันตัดกันไม่ขาดสักทีบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่อะไรแบบเนี้ยเพราะอาจจะมีในเรื่องของอดีต ที่มีร่วมกันมาหรือแม้แต่อดีตชาติก็ตาม religious factor นะคะปัญหา เรื่องของ ความแตกต่างก็มีเยอะนะสังคมวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีศาสนาความแตกต่างระหว่างสองคนก็เข้ามาเป็นอุปสรรคได้เหมือนกันนะคะในตอนนี้เนี่ย แองเจิลก็อยากจะบอกว่า ลอง เชื่อมั่นเชื่อใจในสถานการณ์ นะคะว่าคือเหมือนสถานการณ์นี้ต้องการความเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจ นะคะถ้าเกิดว่ามีคนแบบขาดความเชื่อใจซึ่งกันและกันปัญหามันก็เยอะนะโดยเฉพาะเรื่อง ความหึงหวงหรืออะไรแบบนั้นด้วย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูคำ ข้อคิด ที่จะให้กับพฤษภบ้างนะคะในช่วงนี้ ข้อคิดก็คือ deal with your fears จงจัดการกับความกลัวของตัวเอง มีความกลัวอะไรที่ซ่อนลึกอยู่ในใจหรือเปล่า Learn to wait ช่วงนี้อาจจะทำได้ก็คือ เรียนรู้ที่จะรอคอยนะคะ The answer is no คำตอบที่อยู่ในใจของเรานะคะ ที่เรามีคำถามอยู่ในใจวันนี้ มันมักจะเป็นบอกว่า no ไม่ใช่ calm down ทำได้ช่วงนี้ก็คือ พยายามรักษาจิตใจตัวเองให้สงบสุขไว้นะ และ the answer is yes the answer is no และ the answer is yes ลองถามกันมานะคะลองถามมาว่าสิ่งที่คิดอยู่ในตอนนี้ใช่หรือไม่ เพราะคำตอบมีได้ทั้งสองอย่าง เอาล่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพฤษภนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวก็ได้เช่นกัน และเรามีคอร์สกฎแรงดึงดูดนะคะ Law of Attraction เพื่อที่จะดึงดูดรักแท้ แก้ไขปัญหาความรักต่างๆ ดึงดูดคนที่คุณต้องการให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือนะคะ Nillaya Tarot ในวันนี้ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดี และประสบความสำเร็จ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ